สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับในพื้นที่ลักกะชินหรือใกล้ๆกับจังหวัดผากั้นนะครับหมู่บ้านซินซิวทหารมินองไลน์เข้ามาในพื้นที่เกือบสองร้อยกว่านายนะครับแต่ทหารกะชินหรือ KIA เข้าโจมตีเมื่อวานนี้เองนะครับในช่วงเวลาเจ็ดโมงกว่าๆมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าได้ยินเสียงปืนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนี้เองนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดของวันนี้ก็มีเสียงปืนดังขึ้นตลอดเวลานะครับแต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านเซียวซินต้องอพยพหนีออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้เองนะครับทหารกะชินหรือ KIA ใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กนะครับเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้ทหารมินองไลน์สูญเสียจำนวนมากนะครับมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นายนะครับทหารมินองไลน์บาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับที่เข้ามาในหมู่บ้านซินเซียนะครับแล้วทหารกะชินหรือ KIA ยังไม่มีผลรายงานนะครับว่าได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นเท่าไหร่ หลังจากนั้นทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับเช้าของวันที่สิบเจ็ดของวันนี้เองในช่วงเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับแล้วเข้ามายิงจรวดลงใส่ในพื้นที่ฐานทหารกะชินนะครับแล้วมีการสูญเสียเกิดขึ้นทหารกะชินได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไปสองนายเช่นกันนะครับทหารมินองไลน์ยิงจรวดประมาณสามลูกนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ยังไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์ยังใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่นะครับเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับเมื่อเช้านี้ในพื้นที่รัฐกะชินใกล้ๆกับจังหวัดผากั้นก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทหารมินองไลน์เสริมกำลังเข้าไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังเสริมกำลังเข้าไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าไปสู้รบกับทหารกะชินที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แต่ทหารกะชินหรือ KIA ร่วมกับทหารโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี นะครับร่วมมือกันโจมตีทหารมินองไลน์อย่างหนักนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆของวันนี้นะครับแล้วมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดตามภาพพื้นดินทหารมินองไลน์สูญเสียไปอีกแปดนายนะครับแต่ทางกะชินหรือ KIA ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปกี่นายเนื่องจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ประมาณสามรอบด้วยกันนะครับทำให้ทหารมินองไลน์สูญเสียไปจำนวนมากนะครับต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีในพื้นที่รัฐกะชินอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ทหารมินองไลน์ เริ่มจะใช้เฮลิคอปเตอร์เข้าไปโจมตีในพื้นที่รัฐกะชินนะครับไม่มีการใช้เครื่องบินเข้าโจมตีมานานเช่นกันนะครับแต่มาวันนี้ทหารมินองไลน์สูญเสียไปจำนวนมากนะครับก็เลยต้องใช้เครื่องบินขับไล่เข้าโจมตีในพื้นที่รัฐกะชินนะครับทหารกะชินหรือ KIA ร่วมกับทหาร เอ็ม เอ็น ดี นะครับทหารโกก้างก็ร่วมมือกันขับไล่ทหารมินองไลน์ที่เข้าไปในพื้นที่นะครับทหารมินองไลน์ถ้าไม่เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่รัฐกะชินก็จะไม่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับทหารกะชินก็ดูแลในพื้นที่รัฐกะชินอยู่นะครับแต่ทหารมินองไลน์ก็ยังเสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่อยู่ตลอดเวลานะครับทางทางทหารกะชินก็ได้เตือนพวกมินองไลน์นะครับว่าอย่าเสริมกองกำลังเข้ามาเยอะจนเกินไปที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะชินนะครับถ้าเสริมกองกำลังเข้ามาอยู่แบบนี้ตลอดก็จะเป็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นนะครับทหารกะชินไม่ได้กลัวทหารมินองไลน์แม้แต่นิดเดียวนะครับถึงทหารมินองไลน์จะมีเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่ทหารกะชินก็ไม่ได้กลัวนะครับพร้อมที่จะยิงเครื่องบินทหารมินองไลน์ตกก็เป็นได้นะครับช่วงนี้ในพื้นที่รัฐกะชินมีต่างประเทศนะครับช่วยสนับสนุนเรื่องอาวุธอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะมีแมนแพ็กที่ยิงเครื่องบินตกก็เป็นได้นะครับถ้าทหารมินองไลน์ใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีอีกครั้งหนึ่งพร้อมที่จะยิงเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับข่มขู่ทหารมินองไลน์เมื่อเช้านี้เองนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐมอนนะครับเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมามีการสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม พี ดี เอฟ ร่วมกับทหาร KNLA นะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐมอนใกล้ๆกับหมู่บ้านตะถงนะครับทหารมินองไลน์เสริมกองกำลังเข้าไปในพื้นที่มีรถขบวนเกือบสิบกว่าคันนะครับทหารเกือบหนึ่งร้อยนายที่จะเข้าไปในพื้นที่รัฐมอนนะครับถนนสายนี้ทหารมินองไลน์ลักลอบเข้ามาในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆของวันที่ สิบห้า นะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ร่วมกับทหาร KNLA เข้าโจมตีรถขบวนทหารมินองไลน์อย่างหนักนะครับแล้วทำให้ทหารมินองไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปแปดนายด้วยกันครับ แล้วทหารมินองไลน์ก็วิ่งหนีออกจากพื้นที่นะครับก็อาจจะถูกยิงไปหลายนายเช่นกันรวมๆก็เกือบแปดนายด้วยกันครับที่ทหารมินองไลน์เสียชีวิตเกิดขึ้นที่เข้ามาในพื้นที่รัฐมอนนะครับเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา ทหาร เค เอ็น ยู หรือ KNLA นะครับยังได้ประกาศเตือนทหารมินองไลน์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงหรือรัฐมอนนะครับก็พยายามเตือนพวกมินองไลน์ถ้าเข้ามาก็อาจจะมีการโจมตีกันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับทหารมินองไลน์ไม่ยอมเชื่อฟังเช่นกันนะครับแต่ทหาร เค เอ็น ยู KNLA นะครับเมื่อวานนี้ไปปิดเส้นทางตามถนนอะไรต่างๆนะครับเอาก้อนอิฐเอาก้อนหินอะไรต่างๆนะครับไปปิดตามเส้นทางนะครับที่ทหารมินองไลน์จะเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับเส้นทางนี้ทหารมินองไลน์ชอบลักลอบเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา ทำให้เสียชีวิตอย่างหนักนะครับทหารมินองไลน์ทั้งหนึ่งร้อยนายก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วใช้ปืนใหญ่ปืนเล็กยิงตอบโต้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ที่อยู่ในพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้ทหาร เค เอ็น ยู KNLA นะครับร่วมกับกลุ่ม พี ดี เอฟ จะเข้าโจมตีทหารมินองไลน์ทั้งหนึ่งร้อยนายที่ที่เข้ามาปักหลักอยู่ในพื้นที่นะครับร่วมกับกลุ่ม บี จี เอฟ ที่เป็นแนวหน้าด้วยนะครับก็อาจจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากทหารมินองไลน์หนึ่งร้อยนายเข้ามาในพื้นที่ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับในพื้นที่รัฐมอญ ทหารมินองไลน์ก็ยังสูญเสียอยู่ตลอดเวลานะครับก็ยังเสริมกองกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันทางทางมีการซุ่มโจมตีเกิดขึ้นนะครับทหาร เค เอ็น ยู ก็ได้ประกาศเตือนพวกมินองไลน์นะครับเวลาจะทำอะไรก็ ให้ทำตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับอย่าใช้ปืนใหญ่หรือเครื่องบินเข้าโจมตีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับถ้าไม่อย่างนั้นจะเข้าโจมตีอย่างหนักนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาก็ทำให้ทหารมินองไลน์สูญเสียไปจำนวนมากนะครับทหาร เค เอ็น ยู ก็จับกลุ่มพวกทหารมินองไลน์จำนวนมากนะครับที่ปล่อยตัวกลับไปก็มีอยู่จำนวนมากเช่นกันนะครับที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงที่อยู่ในพื้นที่รัฐมอญทหารมินองไลน์ก็เริ่มจะเข้ามากันจำนวนมากนะครับพี่น้องยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ทรงค่า